คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงรถที่เร็วที่สุดทันสมัยที่สุดและเทคโนโลยีล้ำที่สุดหลายคนอาจจะนึกถึงซูเปอร์คาร์อย่างบูกัตติ โคเอนิกเซกหรือแม้แต่เทสลาไซเบอร์ทรัคที่ฮือฮากันบนโซเชียลมีเดียแต่วันนี้ผมจะพาคุณออกนอกกรอบเดิมๆแล้วพาไปดู สิ่งที่เร็วกว่ารถ และเป็นสุดยอดเทคโนโลยีการไล่ล่าในอากาศระดับโลก ที่แม้แต่รถเร็วแค่ไหนก็หนีไม่รอด นี่คือ AIM เก้า Sidewinder ขีปนาวุธนำวิถีจากอเมริกาที่ถ้าจะพูดกันแบบง่ายๆก็คือ รถสปอร์ตติดปีกพร้อมระบบนำทางด้วยความร้อน ที่บินไล่ล่าศัตรูด้วยความเร็วเหนือเสียง AIM เก้า Sidewinder หรือชื่อเล่นสั้นๆว่า Sidewinder ไม่ได้เป็นแค่ขีปนาวุธธรรมดาแต่มันคือตำนานแห่งสงครามทางอากาศของกองทัพสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรทั่วโลกถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบันก็ยังคงถูกใช้งานอยู่และได้รับการอัปเกรดให้ทันสมัยขึ้นอย่างต่อเนื่อง ลองจินตนาการว่าคุณขับรถอยู่บนไฮเวย์ด้วยความเร็ว สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วอยู่ดีอยู่ดีก็มีบางอย่างพุ่งเข้ามาหาคุณด้วยความเร็วกว่า สามพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งคือความเร็วของ Sidewinder รุ่นล่าสุดมันเร็วกว่ารถ เอฟ หนึ่ง หลายเท่าและเร็วจนคุณไม่มีเวลาตั้งตัวด้วยซ้ำ Sidewinder ใช้ระบบนำวิถีแบบอินฟราเรดคือมันจะตรวจจับความร้อนจากเครื่องยนต์ของเป้าหมาย เช่นเครื่องบินไอพ่นหรือแม้แต่โดรนแอร์และมันจะไม่ปล่อยจนกว่าจะเข้าใกล้พอที่จะทำลายเป้าหมายได้ แม้ว่าจะมีการเคลื่อนไหวหลบหลีกแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่ทำให้ Sidewinder เจ๋งกว่านั้นคือมันมีระบบนำวิถี Fire and Forget หรือยิงแล้วลืมคือแค่ล็อกเป้าแล้วก็ยิงออกไปมันจะจัดการที่เหลือเองโดยไม่ต้องควบคุมต่อจากเครื่องบินแม่นี่คือเทคโนโลยีที่หลายคนในวงการรถยนต์กำลังพยายามทำในเรื่องของรถยนต์ไร้คนขับ แต่ขีปนาวุธทำได้มานานแล้ว มองกลับมาที่การออกแบบของมัน ถ้าใครชอบรถที่ลื่นไหล ทรงแอโรไดนามิกอย่างปอร์เช่หรือแลมโบกินีคุณจะต้องชอบ Sidewinder แน่นอนตัวมันยาวประมาณ สาม เมตร น้ำหนักประมาณ แปดสิบห้า กิโลกรัม แต่ถูกออกแบบให้ลดแรงต้านอากาศได้สูงสุด มีปีกเล็กๆ สี่ จุดที่ทำให้มันสามารถเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้ในพริบตาเรียกได้ว่ามันคือรถซิ่งติดปีกที่บินได้และพลิกตัวได้เร็วกว่าแม้แต่รถดริฟต์มืออาชีพ ในสนามรบขีปนาวุธนี้ถูกติดตั้งอยู่บนเครื่องบินรบ เช่น เอฟ สิบหก เอฟ สิบแปด เอฟ ยี่สิบสอง Raptor และแม้แต่ เอฟ สามสิบห้า ที่เป็นเจเนเรชันล่าสุดมันเป็นอาวุธเบื้องหลังความสำเร็จของนักบินหลายคน ที่สามารถจัดการเป้าหมายในระยะประชิดได้โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตเข้าใกล้เกินไป แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ Sidewinder ไม่ได้ถูกใช้งานแค่ในกองทัพสหรัฐอเมริกา เท่านั้นมันถูกใช้งานในกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกรวมถึงชาติพันธมิตรของ เอ็น เอ ที โอ และในบางครั้งยังถูกใช้ในภารกิจปราบโดรนที่บินเข้ามาละเมิดน่านฟ้าอีกด้วย เอาจริงเอาจริงแล้วถ้าจะเปรียบให้เห็นภาพชัดๆ AIM เก้า Sidewinder ก็คือแมคลาเรนทีหนึ่งแห่งวงการอาวุธมันเร็วล้ำและอันตรายใช้งานง่ายและได้รับความนิยมสูงที่สุดในหมวดของมัน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงยังใช้ขีปนาวุธตัวนี้อยู่อีกในเมื่อมันเริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก คำตอบคือ เพราะมัน work และพัฒนาได้ต่อเนื่องมีรุ่นใหม่ๆอย่าง AIM เก้า เอ็กซ์ ที่สามารถหมุนได้ถึง เก้าสิบ องศาในอากาศ และยังมีระบบควบคุมแบบดิจิทัลพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายในทุกทิศทาง ทำให้มันกลายเป็นรถอัจฉริยะติดอาวุธที่สามารถสู้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนและแม้แต่ในสภาพอากาศเลวร้าย หากย้อนกลับไปดูความสำเร็จในอดีต Sidewinder เคยถูกใช้ในสงครามเวียดนามสงครามอ่าวเปอร์เซียและล่าสุดคือในภารกิจป้องกันน่านฟ้าเหนือยุโรป เรียกได้ว่ามันคือขีปนาวุธที่มีประสบการณ์โชกโชนมากที่สุดในโลก เปรียบเทียบได้กับรถที่วิ่งแข่งในสนามนูบูกริงมาแล้วกว่าร้อยรอบ ปัจจุบันมูลค่าของ AIM เก้า Sidewinder รุ่นใหม่อยู่ที่ประมาณ สี่แสน เหรียญสหรัฐหรือราวๆ สิบห้า ล้านบาทไทยซึ่งราคาอาจดูสูงถ้าเทียบกับรถ แต่นี่คือเครื่องมือที่ช่วยปกป้องอากาศยานและชีวิตของนักบินทั้งฝั่งตะวันตก แล้วถ้าใครสงสัยว่ามันทำงานยังไงในสนามรบจริงลองนึกภาพรถซิ่งคันหนึ่งกำลังหนีตำรวจบนถนน แต่ตำรวจมีรถที่บินได้และเร็วกว่าแถมยังมีระบบ เอ ไอ ที่สามารถคาดการณ์การเลี้ยวและการเปลี่ยนเลนของรถผู้ร้ายได้ล่วงหน้า แบบนั้นแหละที่ Sidewinder ทำได้ ในยุคที่สงครามเปลี่ยนไปโดรนเพิ่มขึ้นเครื่องบินล่องหนมากขึ้นขีปนาวุธแบบ Sidewinder ก็ถูกปรับตัวให้พร้อมรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆตลอดเวลาเทียบได้กับรถยนต์ไฟฟ้าที่อัปเกรดเฟิร์มแวร์จากศูนย์บริการผ่านระบบออนไลน์ สุดท้ายนี้ถึงแม้ Sidewinder จะไม่ใช่รถยนต์แต่มันก็คือสุดยอดเครื่องจักรแห่งความเร็วที่ออกแบบมาเพื่อภารกิจที่สำคัญที่สุดคือการป้องกันชีวิตและอธิปไตยของประเทศ ถ้าคุณเป็นคนชอบของแรงชอบเทคโนโลยีล้ำและอยากรู้ว่าอะไรคือเทรนด์ของความเร็วจริงๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ไว้เพราะเราจะพาคุณไปสู่โลกของเทคโนโลยีทั้งบนพื้นดิน ในน้ำและบนฟ้าอย่างที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ